สวัสดีค่ะ ครูใจกวางโหราศาสตร์ไทยรู้ดวงเพื่อบริหารชีวิตนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของเกณฑ์โอกาสนะคะ เกณฑ์การลงทุนนะคะ เกณฑ์โชคลาภหรือเกณฑ์หุ้นส่วนคนรักนะคะ ของลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือลัคนาสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยสามารถดูได้เลย แต่ถ้าใครรู้ลัคนาเองว่าเราเป็นสิงห์อะค่ะ ก็จะตรงประมาณ 70-80% นะคะ แต่ถ้าใครรู้แค่ราศีตัวเองนะคะว่าเป็นสิงห์นะคะ จะตรงประมาณ 20-30% นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำความรู้โหราศาสตร์เนี่ยนะคะ ไปประยุกต์นะคะในการดำเนินธุรกิจหรือดำเนินชีวิตได้เลยค่ะ มาค่ะ มาพูดถึงเรื่องเกณฑ์โอกาสเลยค่ะ คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ดาวพฤหัสนะคะ สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะ เล็งลัคนาหรือราศีสิงห์นะคะ ซึ่ง ถ้าดวงชะตาใครก็ตามนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เล็งลัคทับลัคนะคะ ปีนั้นเดือนนั้นนะคะ จะได้โชคลาภนะคะ ลงทุนธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ หรือตัดสินใจแต่งงานมีหุ้นส่วนนะคะ หรือมีคนอุปถัมภ์ได้นั่นเองนะคะ ในการโคจรของดาวพฤหัสบดีนะคะ ท่านจะโคจร ในช่องหนึ่งเขาเรียกว่าราศีหนึ่งเนี่ยประมาณ1ปีโคจรช่องละ1ปี ตอนเนี้ยท่านโคจรทับลัคนากุม เล็งสิงห์ เพราะฉะนั้นคนสิงห์เนี่ยและคนกุมเนี่ยจึงมีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตได้นะคะ แต่ก็อย่างที่ว่านะคะ คนเราเนี่ยเวลาที่เรารู้ตัวหรือเราเตรียมตัวนะคะ เวลาที่โอกาสมาเราก็จะรับไว้ได้ เราก็จะสามารถรองรับโอกาสได้มากสำหรับคนเตรียมตัวนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวพอโอกาสเข้ามานี่คือจับไม่ทันนะคะ วันนี้ค่ะครูใจกวางจึงมาแบ่งปันความรู้โหราศาสตร์ ให้ท่านได้รู้ว่าโอกาสของท่านนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ทีนี้ ท่านก็ต้องนำความรู้นั้นนะคะ ไป adapt นะคะ ไปประยุกต์ใครที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรนะคะ หรือใครที่รู้สึกถูกอกถูกใจนะคะ ชอบพอกับใครนะคะ หรือใครที่คิดจะร่วมหุ้นลงทุนใดๆเนี่ย ตอนนี้ค่ะเป็นเกณฑ์ที่ดีเลย แต่ว่าถ้าเพื่อความแม่นยำจริงๆ คุณอยากจะรู้ดวงชะตาพื้นดวงลึกๆคุณจริงๆว่า ตัวคุณเนี่ยควรทำธุรกิจด้านไหน ควรเป็นเจ้าของหรือควรทำแบบหุ้นส่วน ควรทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายอะไรแบบลึกนะคะ อย่างนั้นเนี่ยก็ติดต่อดูดวงได้ แต่ถ้าใครที่ไม่ดูดวงก็คุณเอาความรู้เนี่ยไป adapt ก็คือว่าไปเลือกประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ คุณก็สามารถที่ ทราบโอกาสเขาเรียกว่าดวงขึ้นหรือโชคดีของคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดี